สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองไผ่อำเภอหนองยาป้องจังหวัดเพชรบุรี สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆก็มาเจอกับครูขวัญอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ครูขวัญจะสอนพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของสระอะนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนเรื่องสระอะกันเลยค่ะ
อ้อยวันนี้ทำไมการบ้านยากจริงๆเลย
อ้าวทุกวันก็เห็นทำได้หมดนี่นา ไหนดูสิวิชาอะไร
อะไรไม่ใช่อะไรพูดให้ชัดๆหน่อย
เหรอจ๊ะ อะมะนาวกาดุมเสื้อหลุด
พี่มานะ ติดกระดุมให้มะนาวหน่อยสิคะ
เขาเรียกว่ากระดุมไม่ใช่กาดุมพูดให้ชัดๆหน่อยนะจ๊ะ
กระดุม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 
เอ๊ สงสัยทำการบ้านไม่ได้ แลเดินหงิดหงิดจังเลย
ไม่เกี่ยวกันนะรู้ไหมการพูดออกเสียงชัดๆจะทำให้บุคลิกภาพการพูดดีความหมายของคำที่พูดก็ไม่เปลี่ยนไป และดูเป็นคนมีการศึกษาใครๆเขาจะได้ว่าเราไม่ได้รู้ไหม
หรอ มานะเห็นคายคายเขาพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างเยอะแยะเลย
แล้วมานะอยากเป็นแบบนั้นจริงๆหรอ
อ่ะก็มันง่ายดีพูดไปตามที่อยากจะพูดคำในภาษาไทยเยอะแยะไปหมดจนแยกไม่ถูกโอ๊ยปวดหัว
จริงด้วยสิคำในภาษาไทยเนี่ยเยอะมากจริงๆจนมานีก็ออกจะสับสนอยู่บ่อยๆอย่างการบ้านวันนี้ก็เหมือนกันดูสับสนวุ่นวายจนยากจะเข้าใจจริงๆเลยแต่ไม่ไม่เราต้องไม่ยอมแพ้นะมานะ
ใช่แล้วเด็กๆทั้งหลาย เกิดเป็นเด็กไทยต้องเรียนรู้ภาษาไทยให้แตกฉานนะจ๊ะ
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยช่วยช่วยช่วยด้วย
เดี๋ยวก่อน อย่าตกใจไปเลย เราคือเต่าทองใจดี มีชื่อว่าลักยิ้ม และนี่ เรายังมีเกสรนำทาง ที่จะพาเราไปดินแดนแห่งความรู้
เออฉันชื่อมานีพี่สาวคนโต นั่นมานะน้องชายคนกลาง และนี่มะนาวน้องสาวคนเล็กสุด
สวัสดีจ้าลักกิ
สวัสดีจ้ะลักยิ้ม
ม
ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนจ้ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้เรื่องของภาษาไทยแล้วก็ เราจะพาไปท่องสระนคร ที่ซึ่งจะมีเหล่าตัวสระให้เรียนรู้กันอย่างสนุกสนานเลยล่ะ
ว้าวจริงเหรอเราอยากไปเที่ยวสระนครจังเลย
เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เกสรนำทาง จงพาเราไปท่องสระนครณบัดนี้ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ มาเร็วมาสิคะ มารู้จักกันนะ พวกเราชาวสระ ยินดีต้อนรับนะ สระอะนะจ๊ะ สระตัวแรกนะ รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะ เราคือสระอะ ช่วงเรียนรู้หลักภาษา สระ หมายถึง เครื่องหมายที่ใช้แทนเสียงที่เปล่งมาจากลำคอ เรานำสระมาผสมกับพยัญชนะ เพื่อใช้แทนเสียงหนึ่งถ้อยคำที่พูดจากัน สระในภาษาไทยแบ่งตามลักษณะการออกเสียงมีทั้งหมด สามสิบสอง เสียง แบ่งเป็นสองกลุ่มคือ หนึ่ง สระเสียงสั้น สิบแปด เสียง สอง สระเสียงยาว สิบสี่ เสียง การอ่านสระจะออกเสียงเหมือนมีตัวอเป็นพยัญชนะต้น มารู้จักสระตัวแรกกันนะจ๊ะ การประสมคำด้วยสระอะ การประสมคำคือ การนำพยัญชนะและสระมาผสมกันเป็นคำ สระอะ เป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น การประสมคำด้วยสระอะ อ่านดังนี้ พยัญชนะเสียงสูง ฉะ ชอ อะ ฉะ สะ สอ อะ สะ พยัญชนะเสียงกลาง กะ กอ อะ กะ จะ จอ อะ จะ พยัญชนะเสียงต่ำ คะ คอ อะ คะ นะ นอ อะ นะ การประสมคำด้วยสระอะและมีตัวสะกด การประสมคำด้วยสระอะและมีตัวสะกดต้องเปลี่ยนสระอะเป็นไม้หันอากาศ สัก สอ อะ กอ สัก ฉัน ชอ อะ นอ ฉัน กัด กออะดอ กัด จับ จออะบอ จับ คัน คออะนอ คัน นับ นออะบอ นับ เรียนรู้คำศัพท์ ทะเล กระดุม กระทะ มะขาม ชะนี ผัก ยักษ์ นักเรียน วัด พัด
คำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ คำสระอะจะมีเสียงสั้นอยู่คู่เคียงกันพยัญชนะ นะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศเช่นกะนอกันและฉันนั้นมันตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ
เด็กๆ คะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้วิดีโอการเรียนการสอนในวันนี้สนุกไหมคะ แน่นอนค่ะเด็กๆ นอกจากความสนุกแล้วก็ยังมีทั้งความรู้ควบคู่ไปกับความสนุกด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆ คะเรามาทบทวนเรื่องของสระอะที่เราเรียนกันในวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มจากสระอะเป็นสระเสียงสั้นอีกรอบนึงนะคะ สระอะเป็นสระเสียงสั้น วิธีการเขียนสระอะนะคะ สระอะก็จะอยู่ข้างหลังพยัญชนะนั่นเองค่ะ สระอะมีทั้งหมดสองแบบนะคะ นั่นก็คือแบบที่หนึ่งสระอะที่ไม่มีตัวสะกด สระอะก็จะไม่มีการเปลี่ยนรูปถูกไหมคะ ส่วนแบบที่สองก็คือสระอะที่มีตัวสะกดก็จะเปลี่ยนรูปตัวเองจากสระอะเป็นไม้หันอากาศ ก็คือจะเขียนอยู่บนพยัญชนะนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสำหรับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้เรื่องของสระอะครูขวัญนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะสามารถทำแบบฝึกหัดกันได้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ครูขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ